สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เทศบาลตำบลหนองบัวแดง
สำนักปลัดเทศบาลตำบลหนองบัวแดง
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลหนองบัวแดงขอสรุปผลการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการบำรุงรักษาป่าตามโครงการป่ารักน้ำโล่ใหญ่ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดำเนินการซ่อมแซมฝายมีชีวิตณโครงการป่ารักน้ำโล่ใหญ่ วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นายบุญชูปีมะนาวเข้ารับมอบใบประกาศอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนดีเด่น ในโอกาสการประชุมจังหวัดเคลื่อนที่ณโรงเรียนบ้านลาดเหนือ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาดโรงเรียนอนุบาลหนองบัวแดงและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองบัวแดง ด้วยคลอรีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปาก
กองสวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลหนองบัวแดง
วันไหว้ครูเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนเสริมภูมิปัญญาพัฒนาสุขภาวะผู้สูงวัยเทศบาลตำบลหนองบัวแดงได้จัดกิจกรรมวันไหว้ครูเพื่อเป็นการระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ณหอประชุมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองบัวแดง โดยมีนายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย การเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างบ้านให้แด่ผู้ยากไร้เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลปลัดเทศบาลหัวหน้าส่วนการงานและนางสำราญประจักษ์เมืองผู้ใหญ่บ้านโนนเก่าใหญ่หมู่ที่ สิบสี่ ได้ออกเยี่ยมชมสถานที่ก่อสร้างบ้านให้แด่ผู้ยากไร้บ้านโนนเก่าใหญ่หมู่ที่ สิบสี่ รายนายธนงโพธิญาณ พิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ หอประชุมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองบัวแดง นายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีตำบลหนองบัวแดงร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือในด้านการส่งเสริมการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุบนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของชุมชนท้องถิ่นและภาคีเครือข่าย จากหน่วยงานภาครัฐองค์กรประชาชนผู้นำชุมชนและภาคเอกชน
กองการศึกษาเทศบาลตำบลหนองบัวแดง
การบริจาคโลหิตเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง คณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารักได้เข้าร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทยณหอประชุมอำเภอหนองบัวแดง การต้อนรับผู้อำนวยการโรงเรียน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง นายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาหัวหน้าส่วนการงานพนักงานเทศบาลคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารักได้ร่วมแสดงความยินดีและต้อนรับนายปัญจรัตน์เพียพิมพ์เพิ่มเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก โครงการวันไหว้ครู เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ได้ดำเนินโครงการวันไหว้ครู โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อครูผู้อบรมสั่งสอน และมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมอันดีงามของไทย รวมทั้งมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์พานไหว้ครู ในการนี้นายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ผู้บริหารสถานศึกษาครูนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารักจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย โครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการครู เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ได้เข้ารับการอบรมโครงการพัฒนาทักษะทางวิชาการครูณสำนักงานเทศบาลเมืองชัยภูมิ โครงการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ได้ดำเนินโครงการอบรมครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายใต้หัวข้อ ระบบกลไกหนุนเสริมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียน พี แอล ซี ณ ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ในการนี้คณะผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษาได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ด้วย โดยมีนายชาติชายด่านกุลนายกเทศมนตรีเป็นประธาน การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสอง ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ได้นำนักเรียนเข้าร่วมงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง ณ จังหวัดกาฬสินธุ์ สรุปผลการแข่งขันดังนี้ ระดับประถมวัย กิจกรรมตัวต่อเสริมทักษะได้เหรียญทองอันดับหนึ่ง เป็นตัวแทนภาค กิจกรรมเลิงเล่นเต้นแดนซ์ได้เหรียญทองอันดับสี่ กิจกรรมเดินตัวหนอนได้เหรียญเงินอันดับสิบสี่ กิจกรรมทายซิเสียงอะไรเอ่ยได้เหรียญเงิน กิจกรรมวาดภาพระบายสีได้เหรียญเงิน สื่อนวัตกรรมครูปฐมวัยได้รางวัลชมเชย ระดับประถมศึกษา โครงงานวิทยาศาสตร์ได้เหรียญทองอันดับสามสิบสาม โครงงานศิลปะได้เหรียญเงินอันดับสิบเอ็ด การประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ ป สี่ ถึง ป หก ได้เหรียญเงินอันดับสิบแปด โครงงานการงานอาชีพได้เหรียญเงินอันดับสิบแปด คัดลายมือ ป หนึ่ง ถึง ป สาม ได้รางวัลชมเชย คัดลายมือ ป สี่ ถึง ป หก ได้รางวัลชมเชย สุนทรพจน์ภาษาไทยได้เหรียญทอง สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษรางวัลชมเชย โปรแกรมนำเสนอได้เหรียญทองอันดับสิบสาม การรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ร้อยสิบสอง ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารัก ได้นำนักเรียนเข้าร่วมโครงการรณรงค์และป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา โดยนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมเดินขบวนและแจกเอกสารต่อต้านยาเสพติดให้กับประชาชนในอำเภอหนองบัวแดง โดยได้รับการอนุเคราะห์รถนำขบวนจากสถานีตำรวจหนองบัวแดง การคัดกรองนักเรียน โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอนุบาลเด็กน่ารักได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนระดับชั้นอนุบาล เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมือเท้าปากที่เกิดในช่วงฤดูฝน และได้ให้คำแนะนำในเรื่องการรักษาความสะอาด ให้นักเรียนยึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด